โค้ชคะทำไมจะปิดการขายได้แล้ว ลูกค้าตกลงซื้อสินค้าแล้ว แต่ปิดการขายไม่ได้ กลับมาปฏิเสธที่จะไม่เอาสินค้าอีกคะ ทำจินตนาการแล้วทำ Manifest แล้ว มีความสุขเปี่ยมปิติ ล้นเหลือแล้วนะคะ มีความสุขว่าได้รับมาแล้วทำทุกอย่างทุกกระบวนการแล้วค่ะ แต่ลูกค้าก็ปฏิเสธค่ะ ตอนนี้กลุ้มใจมาก คุณกำลังมีปัญหาแบบนี้อยู่หรือเปล่าคะ ข้อที่ 1 ให้ไปเช็คนะคะว่าในระหว่างการที่เราจะปิดการขาย หรือระหว่างที่เราปิดการขายได้แล้วนั้น แล้วจะมีการจ่ายตังค์จะมีการตัดสินใจซื้อ เรามีเรื่องราวต่างๆ ที่มันเหมือนหรือคล้ายๆกับในอดีตหรือเปล่า หรือมันมีอารมณ์ที่มันวุบต่ำลง แล้วทำให้เรารู้สึกเชื่อมโยงไปยังอดีตหรือเปล่า อาจจะมีความรู้สึกคลางแคลงเคลือบแคลงสงสัยในเป้าหมายที่เราทำสำเร็จแล้วในจินตนาการนั้นค่ะ นี่คือระบบ Autopilot ที่เราทุกข์โดยเราไม่ได้ตั้งใจและเราไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจงขอบคุณมันค่ะ